มี หมูกรอบไหมครับ อืม ไม่มีเหรอครับหมูกรอบ เนื้อสัตว์มีอะไรบ้างครับ เอากะเพรารวมมิตรแล้วกันนะครับ <coughs> อิ่มใช้ได้ ครับตอนนี้ เราอยู่กันที่ เป็นอะไรอะ Q Square Snooker Club นะครับ ชั้นล่างเขา มีอาหารตามสั่งขายมาสั่งอาหารกิน เป็นกะเพรารวมมิตรนะครับเดี๋ยวเข้าไปชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ครับผมก็ เมื่อกี้นี้สั่งข้าว กะเพรารวมมิตรไปแล้ว พอดีข้าวเขายังไม่สุก ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น พวกเส้นแทนก็เลยสั่งเป็น ผัดซีอิ๊วรวมมิตร เดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ครับมาแล้วครับ ผัดซีอิ๊ว รวมมิตร เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เป็นเส้นใหญ่ ร้อนแต่ก็โอเคครับ ต้องปรุงนิดหน่อย รสชาติก็ผัดไทยผัดซีอิ๊วทั่วไปนะครับ ก็ต้องปรุงนิดนึง น้ำเปล่านิดนึง น้ำส้ม อันนี้เป็น เขาเปิดเป็นโต๊ะสนุ๊กครับ แต่มีอาหารตามสั่งอยู่ข้างล่าง อยู่ ซอยพระราม2 44ครับ ก็พอดี มา ธุระแถวนี้ก็เลยแวะกิน โอเค พอปรุงแล้วก็โอเคเลยอะ ก็ ผัดซีอิ๊วทั่วไป เวลากินมันก็ต้องปรุงอยู่แล้ว อาหารแบบนี้มันไม่เหมือนพวก ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ อะไรแบบนั้นที่ รสชาติที่ว่าเขาปรุงมาสำเร็จแล้วแล้วเราก็ ลองดูได้เลยว่าเขาปรุงมา อร่อยหรือเปล่า โอเคครับหมดแล้วครับ ยังไงฝาก กดติดตามนะครับช่อง ชิ้นชวนกินนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ